ยายเฮ็ดหยังยาย
สวัสดีจ้า
บ่ทันได้เปิดคลิปยายเฮ็ดหยังยาย
ฮะ
เปิดคลิปเลย <laughs> ก่อนบ่ทัน
<laughs> สวัสดีจ้าแพทย์ครับสุผู้สุคนยายเจ้าไปกราบพระมวลด้วยจ้าเด้อมื้อนี้ได้บ่ออกไปทางไหนดอก
มันหนาว
ยายมันหนาวยายสิปอก
ผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่ม
ไปให้พี่น้อง
ไปให้พี่น้องเพิ่นแกงสุมให้กินเด้อจ้าเด้อยายบูแกง
เอาไปให้พี่น้อง
<laughs> เออ
พี่สาวลูกเขยเพิ่นนั่นแหละ
มื้อนี้
เพิ่นว่าสิแกงส้มให้มีผักอี มีมะรุมบ่แล้วว่ามีก็เลยว่าเดี๋ยวสิปอกไปให้เพิ่นเนาะ
เขา แม่นเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อยายเห็นหยังก็เบิ่งแน่
ก็ แม่น แม่น
จะสิไปทางไหนเนาะพี่น้องมื้อนี้หยุดก่อน
มันหนาวอีหลีพี่น้องหยุด
หยุดเฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อนเนาะจ้าเนาะมื้อนี้
ลูกสาวก็บ่ค่อยสบายเด้อจ้ะก็เลยบ่ได้พาเราไปนำ
มื้อนี้วัน
ลูกสาวไข้หวัด วันนี้วันที่ 16วันครู
ครู
ข้าราชการหยุด
เฮ็ดกินเฮ็ดยา
ข้าราชการหยุดหรือว่ามีเนี่ยโรงเรียนหยุดแม่
แต่ไม่จะครู่หยุด
บ่ <laughs>
แต่ยายกะ
วันครูไม่ได้ครูหยุด
<laughs> เจ้านี่ยายบ่ได้เป็นครู ยายเป็นราษฎรยายบ่ได้ไปทางไหนบ่ได้
<laughs>
ลงทงลงทาดอกมื้อนี้
เขา แมน
พักผ่อนก่อน
หนาวนำเฮ้ยยายเฮ็ดตากแดดได้พี่น้องนี่
ยายบูแกล้งได้นี่ยายจะไปให้เขาแกล้งให้กิน
ไปหาปอกซอยยายก่อนพี่น้อง
พี่น้อง
มาพี่น้องมาปอกซอยยาย
ปอก นี่เขาปอกจังซี่เลยจ้านี่เขาไปแกงส้ม แกกำลังแต่
โอ้ยมาปอกซอยยายพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ยเป็นหวัดกับพี่น้องเลย น้ำซีใส่ได้อยู่นะยาย
ใส่ได้อยู่ มันกำลังนี่ดีใส่ได้อยู่นี่นี่อ่อนดีอยู่พี่น้องนี่อ่อนดีนี่ นี่เบิ่งนี่ นี่เลยแกงแซ่บแกงส้ม ยายไม่แต่ยายซื้อกินเนาะแกงส้มเขาแกงธรรมดายายหงแกงอยู่
แกงแบบเล่าๆแกงเป็นอยู่
แกงแบบละ แกงเป็นอยู่แกงแบบบานๆแกงส้มยายไม่เคยแกงเกิดมายายไม่เคยแกงส้ม <laughs> ยายก็สิปอก
แกงส้มก็ใช้น้ำมะขามหลายๆจังสม
<laughs> ยายซื้อที่เขากินแกงส้มมาลูก
เสียงดังขอโทษขออภัยด้วยจ้ะอยู่ข้างทางตากแดดพี่น้อง ตากแดดนะกันเมา
เขาว่าใส่อันนั้นน้ำที่แม่ไหนบ่
ใช่หยัง
ใส่ดอก หยัง
ดอกผัก
ดอกกระลำหยังดอกหยังกระลำดอกเขาว่า
กระลำดอกแมน
เขาว่าซื้อกันเลย
แมน
เห็นจะซื้อกินอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
มาเอาในยายด้วยจ้ะ
หลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่ข้างเฮือนยายยังเต็มอยู่
หลาย ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาด้วยจ้ะเด้อ
แฟนครับอยู่ไกลๆ
เต็มอยู่ ระวังแกงส้มใส่โต๊ะอ่อนมันสิแซ่บบ่ยาย
ยายบ่คือแกงเขาแกงแต่ซื่อๆตัวอ่อนมัน
เพราะเขาแกงลาวนะโต๊ะอ่อน
เขาแกงละ พี่น้องหน่วยใหญ่แห้ง ตัวนี้หน่วยใหญ่แห้งมันแก่บ่ยายเบิ่งก่อนเด้อ คันตัวได้หน่วยใหญ่แห้งมันแก่ยายบ่เอา
ว่ามันเม็ดมันเป็นในเม็ดมันบ่ยาย
นี่เอาบ่เนี่ยเบิ่งกลัวมันแก่แห้งเลยหน่วยใหญ่ๆนี่
หลอกเอาในหนังบ่ หลอกเอาเนี่ย เม็ดบ่เอา
ตัวนี้ ตัวนี้พวกเก้ากระสอนขูดเอาก็ง่ายเลย
แม่ลางคน
กระสอนขูดเอา ตีกระสอนขูดเอา
เอาผสมกันเนาะ
แบบนี้เขาบอกคือแกงบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้เอาแต่เฮ็ดแบบนี้นี่
บ่ อ๋อเอาเนี่ยตัวอ่อนมาต้องเอาตัวอ่อนเอาไปแข่เพิ่นแกงลาว
แกงธรรมดา
ถือไปฝากลาวก็ได้
มาพี่น้องมา
มา แกะด้วยกัน
<laughs> ม่วนม่วนมือนี้ม่วน มือพักผ่อน
มาหายพ่อเถื่อไปแต่ทง
อันน้องนั่นก็
เลยให้ลูกสาวพักแน่เพิ่นนะ
บ่ได้ไปโรงเรียนเฮ็ดแต่วาวอยู่
ก็มันหยุดเด้
วันหยุด
วันคู่เนาะวันที่16
คนใดถือเลขก็ให้ ถือเลขนี่เด้อแล้วก็เห็น
โอ้ยบ่ได้ออกมื้อนี้ยาย
มาออกมื้อใดอะ
ออกมื้ออื่น
นะ
ออกวันที่ 17มื้อนี้16วันคู่เขาบ่ออก
โอ้ นะ
แม่น
ยายก็บ่ฮู้เนาะ ยายบ่ได้เบิ่งไว้บัดทีนี่ บ่เอาดอก อันนี้
ไหน
มันอ่อนอยู่ หักบ่ต้องเอาในมันติ
อ่อนอยู่ แม่น แล้วเราไปเหลือกก็ในเองหรอกมั้ง เราสิเหลือกเองเนาะ
หลายอีหลีเด้อพี่น้อง
บอกไปให้เรา
ปีนี้หลาย
โดกโดกพี่น้อง
ยายทายดูนี่
โดกผักโดกแน่
ยังเป็นละยุ่งอยู่
อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักษาสุขภาพด้วย ขนาดลูกสาวยังหืดหืดหืดคือเก่าอยู่ขนาดกินยา ไก่พี่น้องอยากเข้ากล่องน้ำ <laughs> ไก่อยากเข้ากล่อง
พี่น้องมื้อนี้ไปตากแดดไปทางไหนมืดบุพี่น้อง อะไรหาย
อะไรแม่น นอนมาท่านตื่นติไข่น้ำ อากาศมันเปลี่ยนเนาะ
แห้งแห้ง
พี่น้องลมมาอย่างแห้งเลย
เบิ่งบรรยากาศลมเด้อ ลมแห้งพี่น้องเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> กล้องใหญ่อยู่
กล้องยังไง
เออ
พัดกล้อง พัดกล้องตกอับเลย ต้องจับ เฮ็ดได้หลายเติบแน่ละพี่น้อง
นี่พี่น้อง งามบ่เห็นบ่งามบ่นี่
งามงามโอ้ยสวยเลย เว้ยแต่ยายรับตาละยายรับตารับตา
เขาบ่ได้ดอกใส่แว่นอยู่
<laughs> เขาบ่ได้ดอก ยังเขาบ่ได้พุ่นนะ
เออ ได้ใส่แว่นไว้
ลมแห้ง เลขออกหยังน้อมื้ออื่นพี่น้องคอมเมนต์มาแหน่เด้อเพื่อมีดวงนำกัน บอกแน่
ยายบ่เคยซื้อ
อยากถือรางวัล
ยายบ่เคยซื้อดอกเด้อ ยายบ่เคยเล่นเลขหรอก เล่นก็บ่อันนี้
โดนๆเล่นเทื่อ3 ปีเล่นเทื่อ4 ปีเท่าแน่
หายซื้อก็บ่เห็นถือจักเทื่อยาย บ่มีดวงคือเขาบ่ มีแต่เขาบ่ เฮ็ดจน เมื่อยเลยจังว่าได้
จังได้เงิน
เงินพี่น้องเอ้ย
ด้าน
เฮ็ดงาน
นั้นบ่มักด้านเสียเหงื่อเสียแห้งจังได้เงิน
ซื้อก็บ่เห็นถือ บ่ยังว่าบ่มีดวง ให้แฟนคลับมีดวงนี่เด้อ
ให้มันหมานสุผู้สุคนมื้ออื่น
ให้มันมาน ปีใหม่นี่ ปีใหม่อีกครั้งจ้า
เดือนแรกของปี
เดือนแรกของปีบอกผิดบอกถูก ขอโทษขออภัย
ยายหลงลืมลืมเฮาล่ะขนาด บอกในยายลูกสาวก็ยังหลงลืมลืม
ม่วนเลย เอาพี่น้อง
เดี๋ยวยังหลายเลยเนาะอุ้ยเงา ว่าจับกล่องกับว่าใดเด้อพี่น้อง ว่าจับกล่องน่ะอย่าลมมันแห้งมัน ตก
จังหวะก็หัวกระเทียมกุ้น ลมแห้ง ต่างแป้ง
ตากแดดเนาะมันสิได้อุ่นๆ
กระแสยายที่ใส่
3-4 ซ้อนสิ
เสือ สามสี่สอนพี่น้อง
แต่ท้องก็แล่นออกกำลังกาย แล่นมาเอา ไปเก็บมาแล้ว
ตกลมแห้งมันตกมันขาด
แล่นมาเอาขาดน้ำขึ้น
ขาด
ลมมันแห้งเลยเมื่อคืนพี่น้อง พี่น้อง ว่าวตาทอง พู้นตาทองแล่น อู้ย ดังแล้ว ดื้อดึม ดื้อดึมตาทอง พู้น โอ้ ปล่อยสองเลยบ่ วันนี้ตาทองกำลังย่างมา อ๋อ ดังวื้อวืมวื้อวืม วัยรุ่นเล่นว่าว แม่น เขาเอิ้นว่าวหยังนี่ จุฬาแม่นบ่จ๊ะ ยาย ว่าวจุฬา เออ ได้ยินเสียงดังบ่พี่น้อง ธนู มึงเสียงธนูพี่น้อง เราเฮ็ดเองแหล้วเนาะ เราเฮ็ดเอง เราเองพี่น้อง เออ พี่น้องมะรุม ผักอีหุ่ม ปื้อ ดกอีหลีพี่น้อง มาเอาเด้อ ปาด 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 แม่น มาพี่น้อง พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วเนี่ย ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ
ยังหลายอยู่พี่น้อง
ยังหลายอยู่ ยังหลายเติบ เฮ็ดให้หมด
นี่พี่น้องเห็นบ่ งามๆ อู้น อย่างงามๆ เลย นี่ให้เบิ่งดี
ๆ กะละมังมาดี
กะละมัง เห็นบ่พี่น้อง เห็นกะละมังงามๆ เลย
ขาว เดี๋ยวแกงหม้อหนึ่งเลยนี่ ใหญ่หนึ่งซ้ำ เออ เออ นี่พี่น้องได้หลายเติบเลยเนาะ
แกง
ยายก็สิขอจบคลิปนะจ้าเด้อ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายอยู่นี่เสมอมา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า นี่งามๆ เลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วมาติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สุขผู้สุคนเด้อจ้า ปีใหม่นี้จ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ